Grandpa Grandma อยู่ไหน Grandma นี่ grandma grandma อันนี้ grandpa อันนี้ sis อันนี้ sister อันนี้ sister อันนี้ brother อันนี้ brother อันนี้ mom อันนี้ father โอเคไหมลูก ครอบครัวจะมีอย่างนี้ลูก เห็นไหม This is I would like to teach you this first one is grandpa, and then it's grandma, and then the son or daughter. This is brother, this is sister, this is mom, this is father. โอเค เออ mother mother แปลว่าคุณแม่ อันนี้ sister แปลว่าพี่สาว โอเคไหม
เจ้าแกะผม
โอเค ภาษาอังกฤษเราก็เรียนประมาณนี้แหละลูก นี่ brother brother พี่ชายน้องชาย sister พี่สาวน้องสาว father คุณป๊าป๊า mother คุณมามี นี่ family ครอบครัว family มีกี่คน one two three four five five คนห้าเห็นไหมลูก five ห้า five ห้าโอเคไหมลูก
เด็ก
เด้โอเค เอาไหนอีก เอาไหนลูก เอาไหนอีกจะป้าจะสอนแล้ว นี่นี่ไปห้องเรียนลูก มินี่ไปห้องเรียนจะเจออย่างนี้นี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่มินี่ไปห้องเรียนจะเจอเพื่อน มีเพื่อนคนนี้คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าแล้วก็จะมีคุณครูอยู่นี่เห็นไหมลูก เห็นไหม คุณครู คุณครู มีนักเรียน student student แปลว่านักเรียน chair แปลว่าเก้าอี้ เห็นไหมเวลาเห็นอะไรปุ๊บให้คิดเป็นภาษาอังกฤษเลยลูก pencil whiteboard teacher อะไรลูก โอเคนะ